สวัสดีครับพบกับผมนะครับเบบอยนะครับจากช่องตระกูลแมงฟิล์มนะครับ ทักทาย FC นะครับยามบ่ายๆแบบนี้นะครับผม โอเคครับคลิปนี้นะครับเราก็มาพูดถึงนะครับ คู่รักต่างวัยคู่ใหม่ล่าสุดนะครับซึ่งเป็นคู่ของดาราที่ หลายๆคนก็น่าจะรู้จักกันนะครับ ก็คือนะครับพี่ไทด์-เอกพันธ์แล้วก็ ทับทิมอัญญารินนะครับผมซึ่งคู่นี้อยู่ในวงการบันเทิงนะครับ ก็รู้สึกว่าจะมีอายุห่างกันประมาณ 27-28 ปีประมาณนี้นะครับ ก็นะครับทั้งคู่นะครับมีความสนิทสนมกันนะครับ ตอนแรกก็คือตอนที่เล่นละครเนี่ย นะครับ คุณไทด์-เอกพันธ์ก็แสดงเป็นพ่อนะครับ ส่วนทับทิม ก็แสดงเป็นลูกนะครับ ในบทบาทละครอาจจะรับบทเป็นพ่อลูกกันนะครับ แล้วทั้งคู่เนี่ยก็ ช่วยงานด้วยกันนะครับทำงานร่วมกัน นะครับทำงานอาสานะครับทุกท่านนะครับ ก็ น่าจะเป็นเรื่องของความใกล้ชิดด้วยนะครับ จึงทำให้ ทั้งสองคนนี้ได้ตกลง คบหากัน คือตอนนี้นะครับเราเห็นในสื่อโซเชียลต่างๆโดยเฉพาะ TikTok เนี่ยก็จะเห็นเลยว่าโอ้ทั้งคู่ ออกมาทำคอนเทนต์ด้วยกันออกมาเต้นคู่กันนะครับ ก็ต้องบอกว่าเหมือนในข่าวเนี่ยนะครับที่ผมไปดูมานะครับ เหมือนคุณไทด์-เอกพันธ์เนี่ยเขา เลิกกับภรรยาไปนานแล้วนะครับรู้สึกว่าจะมีลูกด้วยกัน3คนประมาณนี้นะข้อมูลที่ไปหามานะครับ ก็นะครับ คือพี่ไทยนะโสดนั่นแหละนะครับ หลายคนก็เป็นกังวลว่า นึกว่าพี่ไทยน่ะ มีภรรยาอยู่แล้ว แล้วก็ได้มาชอบทับทิมอย่างนี้ไม่ใช่คือเขาโสดครับ แล้วทับทิมเนี่ยเขาก็โสดเหมือนกัน นะครับ สรุปก็คือ คู่รักดาราคู่นี้ก็เปิดตัวแล้วนะครับ เปิดตัวอย่างเป็นทางการนะครับ ซึ่งจริงๆแมงกะบี้ว่าทำข่าวตั้งแต่วันแรกแล้วพอดีผม ไม่ว่างนะครับก็เลยได้มาทำวันนี้นะครับ อย่างน้อยนะครับ FC ที่ดูในช่องนะครับ ก็ได้รู้ข่าวเนาะบางท่านอาจจะไม่ได้ดูข่าวทาง สื่อโซเชียลหรืออาจจะไม่ได้เปิดโทรทัศน์ดูก็ไม่เป็นไร นะครับ หลายช่องนะครับก็ทำข่าวนี้ไปแล้วนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรครับเราก็ มานำเสนอให้ FC ได้ รับชมรับฟังกันอีกทีหนึ่งนะครับหวังว่า นะครับ FC ก็จะได้รับข่าวสารเนาะนะครับ สำหรับพี่ไทด์-เอกพันธ์นะครับอายุนะครับรู้สึกว่าจะ เข้าสู่ปีกี่ปีนะ62ปี นะครับพี่ไทย62ปีโอ้โห62ปีต้องเรียกยังไงดีครับทุกคน เรียกลุงเนาะ เรียกลุงหรือเรียกปู่ดีนะครับเพราะว่า60เลยนะเรียกลุงดีกว่ากำลังดีใช่ไหม แต่ว่า พี่ไทยอ่ะเขาดูไม่แก่นะครับเนี่ยเราเรียกพี่ตลอดเลยพี่บินพี่ไทยเขาเป็นพี่น้องฝาแฝดกัน นะครับ รู้สึกว่า พี่ไทยจะไม่มีหนวด พี่บินจะมีหนวดนะครับนี่คือข้อแตกต่างกันแต่ว่าหน้าตาเหมือนกันเลย นะครับถ้าเกิดมีหนวดเหมือนกันหรือว่าไม่มีหนวดเหมือนกันเนี่ย อาจจะแยกกันไม่ออกนะเพราะเขาหน้าตาเหมือนกันจริงๆนะครับสรุป ก็คือพี่ไทยไม่มีหนวดนะ อายุ62ปีนะครับ ส่วนน้องทับทิมนะครับก็คืออายุ35ปี นะครับ35ปีก็ถือว่าน้องทับทิมเนี่ย ก็เป็นดารานางเอกที่เคยอยู่ช่อง7นะครับอาจจะหมดสัญญาไปแล้วก็ อาจจะเล่นละครช่องอื่นอะไรประมาณนี้นะครับ ก็อายุ35ใช่ไหมโอเคครับแมงกะบี้ก็40แล้วนะครับก็คือ เป็นรุ่นน้องผม5ปี นะครับสำหรับน้องทับทิมนะครับ35กับ62นะครับ นี่ครับนี่คืออายุของทั้งคู่แต่ก็ สำหรับผมนะครับผมมองว่าคู่ผู้ชายที่มีอายุมากกว่า ผมว่าเป็นเรื่องปกตินะ เพราะว่าอย่างแมงกะบี้เนี่ยที่ถ่ายทำคอนเทนต์เนี่ย ก็ส่วนมากจะเป็นรักต่างวัยคู่ผู้หญิงแก่กว่า แล้วผู้ชายยังเด็กกว่าซะส่วนใหญ่ นะครับ ซึ่งผมมองว่า มันเป็นเรื่องปกตินะคนทั่วไปก็มองเป็นเรื่องปกติ นะครับ ถ้าถามว่าเขาก็สมกันดีไหมผมก็ว่าเขาก็สมกันดีนะเพราะว่าเขาอยู่ด้วยกันตลอดแล้วก็ พี่ไทยเนี่ย เขาดูแลร่างกายดี สุขภาพเขาก็ดีนะครับหน้าตา เขาไม่ได้ดูแก่นะครับถ้าตัดไปอายุ62ในวัยเดียวกันกับคนอื่น หรือชาวบ้าน ถ้าไปเทียบกับพี่ไทยเนี่ยโอ้โห เหมือนอายุห่างกันเยอะมากเลยนะครับเหมือนไม่ใช่รุ่นเดียวกัน นะครับคือดารานะไม่ค่อยแก่หรอกครับ เขารักษาดี นะครับผิวพรรณรูปร่างหน้าตาดีหมดสุขภาพดีหมด นะครับ ถ้าเกิดว่ามองพี่ไทยจริงๆอ่ะนะครับจริงๆพี่ไทยเนี่ยเหมือนหนุ่มอายุ ประมาณ 40-50 แหละครับ ดูไม่แก่มาก นะครับถ้าบอกอายุจริง62นี่เราก็งงเลยนะเฮ้ย พี่ไทย62แล้วเหรอ นะครับ <laughs> แล้วพี่เบิร์ดเท่าไหร่ พี่เบิร์ดธงชัยแม็กอินไตเท่าไหร่ FC รู้ไหม พี่เบิร์ดยังไม่70เนาะ ผมก็ไม่รู้อายุพี่เบิร์ดนะครับ พี่เบิร์ดน่าจะประมาณ60 นะ65หรือเปล่าผมก็ไม่รู้นะครับ ถ้าใครรู้ช่วยบอกหน่อยว่าพี่เบิร์ด ธงชัยอ่ะอายุเท่าไหร่ รุ่นเดียวกับ ไทด์-เอกพันธ์ไหมหรือไม่ใช่ นะครับ แต่ผมคิดว่าน่าจะอายุมากกว่า นะครับน่าจะอายุมากกว่าแต่พี่เบิร์ดก็โสดใช่ไหม โอเคพี่เบิร์ดผมก็ว่าน่าโสดนะครับก็ไม่เห็นมีแฟนพี่เบิร์ดให้เห็นนะครับ เราก็ขอแสดงความยินดีกับน้องทับทิมนะครับแล้วก็พี่ไทด์-เอกพันธ์ด้วยนะครับที่ ได้เปิดตัวเป็นคู่รักต่างวัยด้วยกันนะครับยังไงก็ ขอให้มีครอบครัวที่อบอุ่นนะครับขอให้มีลูกเร็วๆนะครับเพราะว่า อายุเยอะกันแล้วนะครับ จริงๆนะ สำหรับผู้ชายอายุเยอะไม่ใช่ปัญหาเรื่องการมีลูก มันจะไปที่ผู้หญิงมากกว่า สำหรับทับทิมเนี่ยอายุ35เนี่ยโอเค เป็นวัยที่ มีลูกได้ตามปกติ นะครับแต่ถ้าเกิดว่าอายุทับทิมไป40กว่าแล้วเนี่ยก็มันก็จะมีปัญหาเรื่องการมีลูก นะครับ ก็ทั้งนี้ทั้งนั้น ต้องขึ้นอยู่กับเจ้าตัวว่าเขาจะพร้อมเมื่อไหร่ นะครับแต่ผมก็คิดว่ามันก็ไม่น่ามีปัญหานะ ถ้าเกิดว่ามีลูกขึ้นมาก็ไม่ใช่ปัญหาอยู่แล้วใช่ไหมครับคิดว่านะครับเพราะเขาเป็นดาราใช่ไหม นะครับเขาก็มีเงินค่าเลี้ยงดูลูกอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นผมก็คิดว่า ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรเกี่ยวกับเรื่องเงินนะครับถ้าเกิดว่ามีลูกกันจริงๆนะครับ ตอนนี้ก็เพิ่งจะเปิดตัวนะครับเพิ่งจะเปิดตัวยอมรับว่าคบหากันเป็น แฟนกันนะครับ ก็แน่นอนครับยังไงก็มีงานแต่งอยู่แล้วครับ ก็ไม่แน่นะทุกท่านนะครับไม่แน่นะถ้าเกิดว่างานแต่ง พี่ไทด์-เอกพันธ์กับน้องทับทิมอัญญลินแมงกะบี้อาจจะไป นะครับ นะครับ ผมก็ว่าเขาน่าจะรับเชิญอยู่หรอก สื่อมวลชนทั่วๆไปนะ อย่างผมก็เป็นสื่อออนไลน์นะครับเป็นช่อง YouTube ก็เป็นสื่อออนไลน์ นะครับ ตื่นเต้นเหมือนกันนะผมก็ไม่เคยไปงานแต่งดารานะทุกท่านนะครับ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าจะมีโอกาสนั้นไหม ผมยังไม่ได้รับปาก FC นะว่าถ้าสมมุติเขาแต่งงานกันขึ้นมาเนี่ย ผมจะสามารถไปถ่ายคลิปได้ไหมหรือไปไลฟ์สดได้ไหม ต้องขึ้นอยู่กับสถานที่จัดงานครับ แล้วก็ต้องดูว่าทางเจ้าภาพอนุญาตไหม นะครับอันดับแรกเราก็ต้องไปขออนุญาตเขาก่อน นะครับ จริงๆครับต้องไปขออนุญาตเขาก่อนเนาะ ก็รอฟังข่าวครับ เพราะว่าทั้งคู่เขาก็เพิ่งเปิดตัวกัน นะครับ เขาเพิ่งเปิดตัวกันนะครับใจเย็น ส่วนเรื่องแต่งงานนะผมว่ามีอยู่แล้วนะครับมีอยู่แล้วแต่อาจจะไม่ใช่ปีนี้ มันอาจจะเร็วไป ใช่ไหมเพิ่งเปิดตัวแล้วจะแต่งเลยใช่ไหมหรือยังไง จริงๆมันก็ไม่เกี่ยวอะเนาะ บางทีเขาอาจจะ อาจจะคบกันมาต้องนานแล้ว แต่ เขายังไม่เปิดตัวให้ใครรู้แค่นั้นเอง ใช่ไหมล่ะ นะครับ ก็ไม่แน่ รอดูกันนะครับว่าทั้งคู่ นะครับทั้งพี่ไทด์-เอกพันธ์แล้วก็น้องทับทิม-อัญญารินทร์เนี่ย จะมีข่าวดีเมื่อไหร่เร็วๆไหน <laughs> เมื่อไหร่นะครับ เอาแต่งงานก่อนเนาะทุกคนเนาะเอาแต่งงานก่อนแล้วค่อยมีลูกนะครับข่าวดีทั้งสองใช่ไหม โอเคอันดับแรกทั้งคู่ก็ต้องแต่งงานกันก่อน แล้วค่อยไปมีลูก นะครับประมาณนี้นะทุกท่าน เพราะฉะนั้น นะครับเราก็ รอฟังข่าวนะครับ ตอนแรกผมเห็นข่าวตอนแรกผมก็ยังไม่เชื่อนะ แต่ผมฟังไปมาเอ้าเขาเป็นแฟนกันจริงเหรอเนี่ยนะครับตอนแรกผมไม่รู้นะเพราะว่า รุ่นมันคนละรุ่นกันเลยนะครับ แต่นี่แหละครับก็มันเป็นเหตุผลที่ ช่วงอายุต่างกันแต่ก็สามารถรักกันอยู่ด้วยกันได้นะครับ ก็ ประมาณนี้นะทุกท่านนะครับ ถ้าถามย้อนกลับมาตัวผมก็ แล้วผมล่ะ เมื่อไหร่จะมีคู่ ต้องตอบกับ FC ว่า เดี๋ยวเรากำลังที่จะ หาคู่ไปเรื่อยๆอาจจะเจอในสายงานก็ได้นะ เพราะว่าขนาดพี่ไทยกับทับทิม-อัญญารินทร์เขาก็อยู่สายงานเดียวกัน นะครับก็ไม่แน่ผมอาจจะอยู่สายงานเดียวกันก็ได้ ก็ยังไม่รู้นะครับทุกท่านนะครับถ้าเห็นว่าผมได้เปิดตัวหรือว่ามีคู่ก็นั่นแหละครับ เป็นการเปิดตัวแต่ตอนนี้คือยังไม่มีเพราะฉะนั้นก็ รอดูอนาคต นะครับสำหรับปีนี้2568นะครับ เป็นปีแห่งการเริ่มต้นที่ดี นะครับ ก็ต้องรอลุ้นนะครับ <laughs> รอลุ้นรอลุ้น โอเคทุกคนนะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอจบคลิปก่อนนะครับพบกันใหม่นะครับคลิปหน้าครับสวัสดีครับ